มี
โอเค
ตำรวจ เหมือนวิชั่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตรงคุกมีแค่กูกับไอแลนเองนะ
ตรงโคเข้าไปเซตยุลอนทองบัตร
โอ้อยู่เพื่อน
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วถูกมาแล้วใจเย็น
เดี๋ยวพวกข้างในมาเติมข้างนอกเพิ่มไหม
มาโคมาโคถ้าถ้าถ้ามันมาบอกนะน้อง
พรเดี๋ยว
ข่าวดีจีเยอะนะฮัลโหล
สองสี่มีไหมพี่เพื่อนเรา
มีครับมี
อ่ะรับรับไอ้แบงค์หน่อยพี่รับไอ้แบงค์หน่อย
ใกล้เอ๋อแล้ว
เรารีบเอาคนออกจากคุกแล้วรีบเซตเนี่ยรอช่วยคนที่อุ้มอยู่เนี่ย บอยแถวไหนลุยส์ไอ้นี่ได้ปะ
ถ้าไม่มีหอก็ชิว
ตามรถเลย
ผมเซ็ตแล้วพี่มีผมมีโบ แล้วก็มีโอปโป้
ไปโรงพยาบาลตัวหนึ่งนะ
แล้วก็จูดี้สี่คนในคุกนะผมรอเรื่อยๆเลย
ตำรวจสนามบินล่างนะตำรวจสนามบินล่าง
ผมไล่ออกมาแล้ว
มันวิ่งหนีอะบอกพี่เดี๋ยวพี่ไป
โรงพยาบาลอย่าทิ้งนะเว้ยถ้ามึงดักคุกแล้วมันจะเข้าโรงพยาบาลแทนนะ
ให้ส่งจากโรงพยาบาลให้มันมาคุกอะเรื่อยๆอะเราก็เล่น
แค่แค่ดักมันไว้เว้ยเดี๋ยวมันกลัว
ผมไปลากเลยพี่
ก่อนมันนะตำรวจมันจะมาเยอะ
เกณฑ์ไปล่างเลยเกณฑ์
ไม่ไม่
พี่ได้
ส่งเที่ยวไปจากคุกลากให้หมดครับลากเรื่อยๆเลยอย่าให้เขารวมกัน
ลายอะไรเนี่ยเฮ้ย
โบโบมาอยู่ตรงกลางเลยโบ
มีใครดักโรงพยาบาลอยู่ป่ะมาโคดักอยู่ป่ะ
จูดี้อ่ะ
จะอยู่ใช่ป่ะเฮ้ยหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลตัวนึง
พี่ไปนะพี่ไปนะพี่ไปหลังโรงพยาบาลไปช่วยมาโคเดี๋ยวพี่กลับมา
ได้พี่
สี่รวมไหมนะ
เสาสี่รวมไปเด้อ
กูมีใหญ่นะ
ใครไม่มีอะไรใครใครที่ไม่ได้อ่าฟังนะฟังนะใครไม่มีใครไม่มีหน้าที่มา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 เสาสี่นะ
กะ
เอาเขาตัดไม้โดนนะ
มาล่อเอาศพจากเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลเอ่อที่พาวมีวิชั่นดำมันคันนึงนะที่พาว
ฮออยู่บ้านดูไบนะ
โอ้พี่ใครช่วยแบ็กยังพี่
ได้ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ใบตบโรงพยาบาลได้พี่
แบ็กอย่าเพิ่งพาวนะพี่
เหมือนพี่เจอวิชั่นดำ
ไอ้กูเจอไอ้เหี้ย
ไหน
ใจเลยธนาคารใหญ่อยู่กูลากไป
แบ็กอย่าเพิ่งพาวนะแบ็กแบ็กรถใช้อยู่นะไอ
พี่หมึกเหมือนเดิม
จี ที บี อ่ะ
มาแถวคุกได้
ไปลากไปลากไป
พี่เขือเป็นไงบ้างรอดรอดรอด
ใครวะเนี่ย
เจตตีนะอันนี้แกงมันแกงมัน
เฮ้ยเจตตี้เข้ามารอดิ
ไปตันฝั่งเลยผมดูฝั่งนี้อยู่ จี ที บี ดำใครอ่ะเมื่อกี้มึงไม่จับมันวะ
ทางไหนตู้หมูไหมหรือว่าเส้นถนน
โอ้ขึ้นไปแล้วเนี่ย
สามท่อ
สามท่อเอ้ยเสาสี่
ขับไปช่วยไอ้นี่สำคัญ
เดิมเดิม
สำคัญ
ฟังฟังฟังมุ่งหน้า
ไอ้ตำรวจตำรวจ
คุบแยกออกมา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 มามาหน้าคุกมุ่งหน้าไป
อยู่รออยู่รออยู่ถึงถึงสามท่อแล้วรออยู่รอชะลอ
ขับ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 ไปสามท่อนะคุบใหญ่ช่วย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 บึกหน่อย
ฮออยู่สองเก้านะมึงดูดีๆนะลองดู
เออพวกมันอ่ะมึงมึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเราไปไอ้โบ้รอข้างใน
พี่ได้ได้ตอนนี้
เฮ้ยกูได้
เดี๋ยวผมผมจะไปชิดหน้าคุกนะ
ได้ส่งไปเจตตี้มา
พี่หมึกรออยู่รออยู่
รออยู่รออยู่รออยู่หมึกมา
ไม่ตามไม่ตามทิ้งละมันมันมันดักในเมืองสองคันเลยดักในเมืองสองคันเลย
ปล่อย ปล่อยงั้นปล่อยมันให้มันเสียเวลา
ไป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 กลับมา
พี่ตอนขอเจตตี้ได้ปะ
กลับมาเสาสี่
ได้ได้เจตตี้มา
มาเอา เสาซีมาเอาเสาซี
ขอได้ปะขอด่ามันได้ปะ
เฮ้ยแบ็ค
อ่าใจเย็นแบ๊
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เขาจริงจังกันอยู่เฮ้ย
เหี้ย
สนามบินล่างมีฮอตรงพระรามแปด
แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
ข่าวดีไอข่าวดีจีมีฮอหนึ่ง
มาเสาสี่นะเพื่อนกลับมาเสาสี่นะ
ตัดไม้นะ
ดีไหมเนี่ย
ได้
ยินได้ยินพี่กำลังออกไปหาเส้นบูธอะมันหลุดเลยฮอ
ไม่โซนบ้านดูไว้
หาเส้นบูธให้รถ
เสา เสาแลบไม่ค่อยมีตำรวจนะพี่มาเล่นได้นะ
เจอฮอหาเส้นบูธนะเว้ยฮอมันหลุดบูธ
ไม่บูทมันก็ต้องตามตึกอ่ะ
ไอเอเอ็กเอเอ็กกับเก้าหนึ่งอ่ะมันเล่นอยู่ในเมืองนะทั้งคู่เลย
ดักอย่างเดียวพี่งั้นอ่ะ
มีวิชั่นดำตรงพาวด้วยนะพาวนอกเมืองอ่ะวิชั่นดำคันหนึ่ง
กูโดนมาหลุยตรงแลนแดงตำรวจเยอะมาก
ในคุกนะมีฮอลงในคุกนะ
โดนนะโดนนะตรงสนอสนอ
มาล่อมาล่อมาล่อมาออกออกออกถนนใหญ่
สนอไหนสนอไหน
ไม่มึงไปเล่นเขาเยอะๆดิเฮียมึงมาเล่นอะไรในเมืองเราลมมันเยอะ
ล่อล่อออกมาทางทางทางหน้าคุกเหมือนเดิม
มันในในศพไปเจตตี้มาเอาหน่อย
อย่าอยู่หน้าคุกขับมาขับมา
พยายามขับอยู่พี่เยอะมากเป็นสิบ
เดี๋ยวเพราะว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องละเยอะเกิน
ตำรวจไปหน้า
เยอะมากเป็นยื้อได้ไหม
ไปต่อ
ยีไว้ยีไว้เดี๋ยวละ
เถื่อประเมินดิว่าถ้ามึงไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไม่ไหวพี่
ไม่ไหวก็
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ต้องละไม่ไหว
ไม่ไหวก็แค่ไปยื้อเว้ยจบไม่ก็ลงน้ำ
จากเมืองมันจะได้มาเกิดนี่เอามันออกมาจากในเมือง
เขาเขาตัดไม้นะเขาตัดไม้
เอามันออกมาจากในเมือง
ขับรถแชมป์ด้วยมึงต้องไหวดิวะน้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยแทงไปแล้วมึงได้ป่ะมันจะได้เดิน
สู้
เราส่งมาเดี๋ยวเองจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เข้าไปเอาเลย
มึงไหวมึงเอาให้เต็มที่อ่ะเอายื้อยื้อยื้อให้ถึงที่สุดอ่ะให้คุ้มที่สุดเท่าที่มึงทำได้เว้ย
สวยเขียนนิดเดียวแค่ถึงนอกเมืองละ
มึงมารอหน้าคุกกันได้ปะ
รอ support พี่เขือกันหน่อย
รอรอซ้ำหน่อย
รออยู่เขือกูรออยู่หน้าคุกกูรออยู่
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
ฟังกลุ่ม
เพื่อนไม่ถึงหรือเปล่าเขือคิดว่าถึงไหม
มึงจะถึงไหม
ไม่
ไม่ถึงก็
ใจกูสวนไปหาได้ไอ้เขือใจกูสวนไปหา
เออขับมาหาหน่อยขับมาหาหน่อย
เสาสี่สวนมายกเว้นไอแลนด์ทุกคนสวนออกมายกเว้นไอแลนด์
ไหนสวนไปทางไหน
โบ
สวนเข้าเมือง
โบ
รีบมาหน่อยรถจะพังเพื่อนมันมีเพื่อนมาด้วย
กำลังไป
เขื่อนแล้วไอ้เขือไอ้เขือเจอกูเขื่อนไม้ถึงเขื่อน
กูวนอยู่ใกล้ๆ
ตอนนี้สามท่อสามท่อ
อยู่สามท่ออยู่สามท่อรถพังรถพังรถพังสามท่อ
รถพังแล้วสามท่อ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เร็ว
กูเห็นแล้ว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 โอ้มันโดนทั้งตำรวจโดน
ล่วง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 
ลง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 ล็อกมือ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 น้องล็อกมือล็อกมือล็อกมือสวย
เฮียโทษเลยว่ะเฮียอะไรวะ
ครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
สวยครับสวยสวยครับสวยขวาไป
ถิ่นเต็มเลย
โอ้โหคนดูครับเมื่อกี้มันดักเว้ย มันดักหน้าดักหลังอ่ะ
พี เอ็ม สามจุดหลุดหรือยังพี่ ทำคดีเลยน้องพี่ลงห้องนิตยสารให้ พาเขาน้ำพาเขาไป
พี่ทำได้ไหมครับผมมือไปนึงเดี๋ยวผมเป็นเอาเอาของให้แม่ก่อน ทำทำได้ไหมพี่เดี๋ยวผมผมมาเป็นรอแป๊บ
อ่ะเอาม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 า ขออนุญาตคนตัวครับ ขออนุญาตยึดถุงห่อครับ ขออนุญาตใส่บิลนะครับสามหมื่น ขออนุญาตเจลครับหกสิบนาที
ขออนุญาตครับเดี๋ยวครับ ที่หลังอย่าหาว่าขับชนอย่างนั้นนะครับ
ผมโดนยิงหน้าแดงครับ ไม่เห็นเหมือนกันโดนยิงหน้าแดง
ไอ้หลุยมึงมึงโดนแน่
ผมจอดซ่อมอยู่ตำรวจเอาขับรถมาโป้งตัวผมกระเด็นจับล็อกเลย ใช้ใช้นี่เฉลีใช้ล้อแทน taser
โอ้โห